คุณลองถามอาจารย์ลักษณ์ดิกล้ารับกล้องจากผมไหม ใช่ไหมผมให้แกได้ต้องถามแกดิกล้ารับกล้องจากผมไหม ครับผมไม่หยุดบทบาททำเพื่อวงการพระเครื่องเพราะ คุณฟังผมดีๆนะ วงการพระเครื่อง มีประเทศไทยประเทศเดียวที่มี พระเครื่องคือมรดกของชาติ นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมเชื่อว่ามีหลายคน ที่อยากปกป้องพระเครื่อง
อืม
หรือที่เราเรียกว่าวงการพระเครื่อง ให้เป็นมรดก ของชาติ นะฮะ หลักเกณฑ์หลักการ มันไม่ได้ถูกทำลาย ไปจริงๆในวันนี้หรอกครับ บุคคล จะกี่ท่านก็แล้วแต่ ไม่สามารถทำลายหลักเกณฑ์หลักการ ของวงการพระเครื่องได้ ไม่ต้องตกใจครับ หลักเกณฑ์หลักการของวงการพระเครื่องในการพิจารณาแท้เก๊การเล่นหามันไม่ได้ถูกทำลาย คนไม่ได้เสื่อมศรัทธากับวงการพระ คนไม่เสื่อมศรัทธากับพระ แต่คนเขาจะเสื่อมศรัทธากับกลุ่มก้อนใดกลุ่มก้อนหนึ่งเท่านั้น เมื่อผมบอกว่าผมชัดเจนหมดข้อสงสัย ในตัวของผู้ใหญ่ทุกท่าน คำพูดที่ผมพูดจากนี้ก็คือคนไม่ได้หมดศรัทธากับพระ คนไม่ได้หมดศรัทธากับหลักเกณฑ์หลักการในการดูพระคนไม่ได้หมดศรัทธากับวงการพระ แค่คน หมดศรัทธากับ องค์กรใดองค์กรหนึ่งแค่นั้น ผมฟังคำอธิบายไปผมก็ นั่งขำไปวันนี้มีแต่คำว่าปลัมปลาโอ
อืม
วันนี้มันมีแต่คำว่าปลัมปลาแล้วก็จบอยู่ที่วลีเดิมคือตัวตะ วันนี้ไม่มีอะไรเลย นะครับไม่มีอะไรเลยที่ จับต้องได้ประชาชนเขาถึง ไม่ค่อยให้ความสนใจ คือมีแต่ คำพูดที่เป็นคำว่าปลัมปลาสุดท้ายแหละ ให้มาพูดว่าแท้ทีเดียว ถูกไหม เลยก็รายการก็จบเลยโอ วันนี้ให้ออกมาพูดนะแท้ครับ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 ทีเดียวสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก่อนนะ สรุปให้เลยก็คือ ที่ผมไม่เข้าไปในโฟนอิน ผมไม่อยาก เป็นเด็กก้าวร้าว อย่างหนึ่งก่อนนะ ผมรู้กาลเทศะ และเพื่อนๆคงสัมผัสได้ว่า บุคคลที่นั่งในโต๊ะนั้นน่ะ สี่คน ให้เกียรติผม นะครับ คนเดียวที่ผมไม่ได้คลุกคลี หรือสนิทเป็นการส่วนตัว นะครับ คือนะคุณอุกรุงสยาม นอกนั้นไม่ว่าจะเป็นป๋าชายฤทธิ์ป๋าเทียม นะครับป๋าพยัคฆ์คำพันธ์ป๋าต้อย นะในความที่ว่า ความสัมพันธ์น่ะ นะครับผมไม่สามารถที่จะ โฟนอิน และถกเถียง ในประเด็นนี้ได้กลางรายการ ก่อนอื่นนะผมต้องกราบนะครับขออภัยทางรายการด้วย นะครับเขาโฟนอินเข้ามาหาผมอยู่แล้ว นะครับ อ่ะ ก็เราพูดได้แค่ว่าเราไม่สามารถที่จะ พูดอะไร นะณสถานการณ์ตอนนั้นได้ ถ้าพูด คิดเดียว อย่างผมจะบอกว่ามันไม่จริง อ่าอย่างผมจะบอกว่ามันไม่จริง ไอเสี้ยนที่พื้นเหรียญน่ะอย่างที่ผมบอกไง นะโอไอโอ ไปหยิบบล็อกพ่อแทนเก๊มาสิ ใช่ไหมไอเสี้ยนที่พื้นเหรียญน่ะ ผมอธิบายได้หมดแหละ นะว่าจะเป็นร่องรอยที่มันเกิดจากเหรียญนี้นู่นนี่นั่นยังไงมันไม่ยากคุณก็ลองเอาเหรียญเก๊ มาสักร้อยเหรียญ แล้วคุณก็ลองเอาเหรียญแท้ มาสักร้อยเหรียญ แล้วคุณก็เอาเหรียญนี้วางตรงกลาง นะ แล้วคุณก็ดูซิว่า อันเนี้ย มันเหมือนเหรียญแท้หรือมันเหมือนเหรียญเก๊ มันไม่ได้ยากครับ เอามะนาวมาร้อยลูกก็เอามะกรูดมาร้อยลูก แล้วก็เอาไอ้ลูกที่ต้องสงสัยเนี่ย ไปดูซิว่ามันเหมือนมะกรูดหรือมันเหมือนมะนาว คำตอบอ่ะ คนที่ให้การรอคอยอ่ะคือคนที่มีผลประโยชน์กับเรื่องนี้ หรือคนที่ออกตัวแรง ส่วนคนที่ไม่มีผลประโยชน์กับเรื่องนี้เขาไม่ตื่นเต้นเพราะเขาน่าจะรู้คำตอบตั้งแต่ เมื่อวานนี้แล้วแต่ส่วนตัวผมรู้คำตอบตั้งแต่วันศุกร์ นะครับประชาชนได้ประโยชน์ เอาเลยเอาบล็อกแท้มาด้วย มันก็แฮชแท็กเดียวนะครับแค่ ฝั่งเรายังไม่มีโอกาสได้พูด ถูกไหม แล้วเพื่อนๆเชื่อผมเลย นะครับ ถ้าผมเป็นคน นะกลัวความจริงหรือผมเป็นคนที่ นะ ไม่ยึดถือเป็นความถูกต้องอ่ะ ผมไม่นั่งอยู่ตรงนี้หรอก นะครับ อย่างที่ผมบอกให้มันจบที่รุ่นเรา นะแล้วนะวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ คำตอบวันนี้ มันแค่คำตอบที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบ ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันไม่ได้จบแค่ตรงนั้น เพราะคำพูดตรงนั้นมันไม่ได้ทำให้คนที่ เขาดูพระเป็นเชื่อ พระแท้เสียงไม่แตก พระแท้ไม่ต้องพยายาม พระแท้ไม่ต้องพยายามยกกันมาทั้งห้าง เพื่อมาพูดว่าพระองค์นี้แท้ พระแท้เจ้าของพระต้องอธิบาย ไม่ใช่ให้คนอื่นอธิบาย แต่ผมอะสามารถอธิบายได้ทุกอย่าง ก็ง่ายๆ นะครับ แค่เรายังไม่ได้มีโอกาสได้พูดแต่ผมเชื่อว่า นะยังไง เราได้มีโอกาสที่ต้องพูดในสื่อ นะครับให้กับสังคมอยู่แล้ว อันนี้แน่นอน นะครับ เพราะ ผม <laughs> นะหลายๆรายการก็ ต้องการ นะที่จะรู้คำตอบว่า เมื่อฝั่งหนึ่งพูดหมดแล้วเนี่ย อีกฝั่ง จะพูดอะไร นะครับ สำหรับคนที่มีผลประโยชน์กับเหรียญนี้รอคำตอบปุ๊บแล้วก็ เหมือนอุเมดีใจ ว่าใช่ว่าจบ มันไม่จบ มันไม่ใช่ที่ไม่จบที่ผมนะผมมันจะจบเมื่อไหร่ก็ได้ ผมเป็นคนตั้งข้อสังเกต นะครับและที่สำคัญคือผมก็คนเดียวตลอด แต่ทำไมคำอธิบายของผมคนเดียว มันทำให้คนทั้งหมด ต้องพิสูจน์ และที่สำคัญก็พิสูจน์ไม่ได้ นะครับคนที่กำลัง นะสงสัยคือคนที่ดูพระไม่เป็น แต่คนที่ดูพระเป็นคุณอย่าลืมนะ เขารอว่าคำตอบวันนี้มันตรงกับความจริงไหม สำคัญนะ ผมบอกเลยสำคัญนะ มันไม่ใช่วันนี้คุณบอกว่าแท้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 แล้วคนจะเชื่อ นะครับสำคัญคือคนดูพระเป็นเนี่ย นะเขาจับตามองว่า คำแถลงการวันนี้มันตรงกับความจริงไหม ผมไม่ต้องบอกว่า นะมันตรงหรือไม่ตรงในใจทุกคนน่ะ เขามีคำตอบอยู่แล้วว่าตรงกับความจริงไหม คนไม่เล่นพระนะ เขาไม่มีผลที่จะเกิด นะแรงกระเพื่อมกับวงการพระหรอก แต่คนที่เขาเล่นพระอยู่แล้วเนี่ย หรือเก็บพระ ถือพระเครื่องเนี่ยอยู่แล้ว กลุ่มคนตรงนี้สำคัญ กลุ่มคนตรงนี้สำคัญ ไอ้เจ้าหนิงมีกาแฟไหมลูก กาแฟชงกันนะกลุ่มคนนี้สำคัญนะ สำคัญคือว่าเขาดูเป็นอยู่แล้วไง ไอ้คนที่ดูไม่เป็นเนี่ย นะเขาก็นะ อาจจะเชื่อแต่กลุ่มคนเหล่านี้ไม่สามารถสร้างเอฟเฟกต์อะไรกับวงการพระได้นะ แต่คนที่สร้างเอฟเฟกต์กับวงการพระได้คือคนที่ถือพระหรือเก็บพระอยู่แล้ว ที่เขาดูว่ามันขาวสะอาดไหม มันชัดเจนไหม มันล็อบบี้หรือมันลักบี้ อันนี้สำคัญ ผมชอบคำพูดหนึ่งเลย บัตรเมืองกาญจน์ก็โพสต์ไอ้แบงค์ ลักบี้เล่นในกติกา ล็อบบี้เล่นนอกกติกา คือตอนเนี้ย สิ่งที่ผมจะเตือนถึงความสำคัญเลย สำหรับคนที่เขาซื้อพระถือพระเก็บพระอยู่ตอนเนี้ย เขาคิดอะไรอยู่ บางครั้งคิดว่า ถ้า ยอมรับความผิดพลาด จะทำให้เขา เสียความเชื่อมั่น ไม่จริงนะเขาเชื่อมั่นเพราะมันตรงกับความจริง แต่ถ้า
พอไหม
นะฮะ ฟังดีๆนะถ้ายอมรับความผิดพลาด แต่มันตรงกับความจริงเนี่ย เขาเชื่อมั่น แต่การไม่ยอมรับความผิดพลาดแล้วมันไม่ตรงกับความจริงนั่นคือเขาเสียความเชื่อมั่น ไม่ต้องไปสนใจหรอกครับสำหรับคอมเมนต์ ไอ โอ หรือคอมเมนต์ของคนที่ไม่ได้เก็บพระไม่ได้ถือพระหรือยังไม่ได้เล่นพระ วันนี้ย้อนไปสนใจความรู้สึกของคนที่ดูพระเป็นเก็บพระเล่นพระดีกว่า ว่าเขารู้สึกอะไรมันไม่ได้จบนะใน สิบสองนาฬิกาสามถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบ วันที่สิบสี่ตุลาคม แต่หลังจากนี้จะหากมันคือเหตุการณ์จริงที่จะเกิดเอฟเฟกต์กับวงการพระ นะไอเรื่องการจับโป๊ะต่างๆในการที่ให้การเนี่ย สื่อสังคมโซเชียลเขาจับโป๊ะหมดแล้ว ว่าเอ๊ะอะไรว่าเอ๊ะอะไรว่ามันตรงหรือไม่ตรง วันนี้กราบขอบคุณครับ นะท่านก็ให้เกียรติผม ผมพูดอย่างหนึ่งนะ นะครับ ท่านให้เกียรติผม ไม่ว่าจะเป็นตัวป่าชยฤทธิ์นะป่าต้อยเมืองนนท์ป่าพยัคฆ์คำพันธ์พี่เทียมปัตตานี นะครับ ท่านแสดงการให้เกียรติผม สิ่งหนึ่งที่ผมเป็นเด็กทำได้คือผมก็ต้องให้เกียรติท่าน เนี่ยแต่สิ่งที่ผมพูดอยู่นะตอนนี้มันคือ เอฟเฟกต์ที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปจากนี้ นะในคำอธิบายที่ผมจะอธิบายให้เป็นประเด็นก็คือบล็อกเก๊ะมันคือบล็อก แบบนี้ตัวเนี้ย มันจะเป็นทองเหลืองหรือเป็นเหล็กหล่อ ซึ่งบล็อกจริงเนี่ย มันเป็นเหล็กที่ชุบแข็งแล้ว ไอ้บล็อกตัวเนี้ยให้คุณขัดเท่าไหร่อ่ะ จำไว้นะแบงค์ มันจะไม่เป็นลายอะไรเลยไม่เป็นลายแปรง ไม่เป็นลายกระดาษทรายใดๆทั้งนั้น อ่าแต่โดยไอ้ในบล็อกตัวเนี้ย มันเป็นทองเหลืองหรือมันเป็นเหล็กหล่อมันไม่ใช่เหล็กชุบแข็ง คุณสามารถที่จะขัด เอากระดาษทรายขัดให้มันเป็นเสี้ยน ได้ ไอ้คำอธิบายว่าเสี้ยนคมๆเสี้ยนคมๆไม่ใช่ วิธีการดูพระเหรียญ ที่แยกระหว่างแท้กับเก๊ เห็นไหมโอไปหยิบปู่อินมา เหรียญแท้กับเหรียญเก๊ หรือไปหยิบพ่ออยู่สร้อยฟ้าเหรียญแท้กับเหรียญเก๊มาก็ได้ อ่าดังนั้นน่ะในเนี้ยบล็อกตัวเก๊คือเมื่อเขาไม่รู้ นะฮะ วิธีการผลิตแท้กับผลิตเก๊เนี่ย เขาก็จะไม่มีคำอธิบายที่มัน ตรงกับพยานวัตถุ อ่าไอตัวเนี้ยมันเป็นเหล็กหล่อหรือมันเป็นทองเหลืองเนี่ยคุณจะขัดเอาเสี้ยนอะไรขัดได้หมดแต่เหล็กจริงเนี่ย มันชุบแข็งแล้วคุณจะปัดจะขัดยังไงอ่ะมันไม่เข้าหรอกมันแข็ง หนึ่งเรื่องสอง เหรียญนี้เกิดจากการปั๊มใช่ครับพระเก๊ก็ปั๊มพระแท้ก็ปั๊ม มันเกิดจากวิธีเดียวกันครับคือการปั๊ม พระแท้ก็ปั๊มพระเก๊ก็ปั๊ม แต่สิ่งที่แท้กับเก๊เนี่ย มันคมชัดเท่ากันไม่ได้ คืองานแกะสด กับงานถอด นั่นต่างหากคือสิ่งที่แตกต่าง แกะสดจะมีรอยต่อยัน เห็นไหมแกะสดตัวหนังสือคมเป็นแท่ง งานถอดยังไงมันก็ตื้นมันก็ไม่เป็นแท่ง เหรียญ เนี่ยถูกวางลงไป สมมุติเนี่ย แผ่นเนี่ย วางลงไปกระแทกปัง เห็นไหม มันระนาบเดียวกันทั้งเหรียญแล้วครับ ไม่ว่าจะเหรียญหลวงพ่ออะไรก็ระนาบเดียวกันหัวจะหลดท้าย ระนาบเดียวกันหัวจะหลดท้าย เหรียญที่ป่องกลาง มันคือเหรียญถอดซิลิโคน มันจึงบวม หน้าหลังจึงสูงข้าง slope ลง เห็นป่ะเพราะอะไรอ่ะก็ในบล็อก มันยุบมันยุบเพราะอะไรรู้ไหม ไอ้เหล็กตัวเนี้ยมันเป็นเหล็กหล่อ เวลาปั๊มปั๊มไปอ่ะ มันยุบได้แต่ถ้าเป็นเหล็กตัวจริงอ่ะชุบแข็งแล้วมันไม่ยุบ เอออันนี้หนึ่งเรื่องที่ให้ทุกคนเข้าใจ